สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันสายๆวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนะครับคลิปนี้เป็นแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ก็มาลุ้นกันสองรอบสุดท้ายเนาะเมื่อวานนี้จีน จีนเช้ามาบ่ายเสียดายครับจีนเช้ามาบ่ายเด้งเลยศูนย์เด้งเลย ก่อนอื่นครับท่านใดเพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมนะครับยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยเนาะ ถ้าไม่มั่นใจว่าเออวางเข้าหรือไม่เข้าลองไปดูสถิติย้อนหลังก่อนได้นะครับมีสถิติย้อนหลังอยู่นะ โอเคครับจีนภาคเช้าเด่น แปด ศูนย์ครับ ชอบศูนย์มากกว่าแปดเล็กน้อยครับเล็กน้อยแต่เจาะทั้งคู่นะครับ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ สามแปด ห้าแปด แล้วก็เจ็ดแปดครับ ร้อย แปดครับ จีนผมมองดูแล้ว น่าจะน่าจะไม่ท้ายศูนย์ถ้าเออดูแป๊บนึงครับ ไม่ท้ายศูนย์ก็ท้ายแปดนะครับเพราะว่าจีน จีนเมื่อวานออกแปดศูนย์ ผมจับที่บวกนะครับผมจับที่บวกบอกก่อนผมจับที่บวกถ้าหุ้นลงลบเมื่อไหร่ต้องเล่นเบาๆนะครับ ผมจับอยู่ที่บวกถ้าตารางบวกบนหน่วยบนหน่วยล่างจะเป็นตัวเดียวกันนะครับ เช่นถ้ามันมาก็ ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ ห้าแปด เจ็ดแปด อะไรประมาณนี้นะครับหลักท้ายหน่วยบนหน่วยล่างจะเป็นตัวเดียวกันครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นจีนภาคเช้าครับยังไงก็ฟังจบแล้วพิจารณาดูครับชอบตามไม่ชอบผ่านครับไม่เป็นไรครับเข้ามารับชมกันได้ครับสวัสดีครับรวยๆทุกท่านครับเดี๋ยวเจอกันฮั่งเส็งในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม